แล้วเปิดสวิตช์ลองสตาร์ทดูว่าติดไม่ติด ล้น3 2 1 <laughs> ติดแล้ว รื้อหมดรื้อหมดก็กำเบรกปุ๊บไฟมานะ กำเบรกไฟมา มันขึ้นนะสตาร์ทเท้าก็โอเค คลิก125มาอีกมาอีกมาอีกแล้วมาอีกหนึ่งคัน <laughs> แต่อาการไม่เหมือนกันนะคันนี้ เปิดสวิตช์ปุ๊บ ไฟติดนะ แต่ดัง ไฟเลี้ยว ใช้ได้ ใช้ได้หมดนะครับด็อกเตอร์ก็ขึ้นติดเรียบร้อย แต่ กดสตาร์ทเงียบ แล้ว สตาร์ทเท้า ก็ ไม่ติด ไม่ติดนะ ทีนี้เราจะ เริ่มเช็คกันที่ ระบบไฟก่อนดีกว่าจากแบตเข้าฟิวส์มันเข้าครบไหมอะไรไหมไล่ไปทีละจุด ก็เหมือนเดิมนะครับเขาเรียกอะไรนะ test lamp ตัวนี้ <laughs> จากแบตเตอรี่ก็มาที่ฟิวส์ main 25 แอมป์จิ้มดูเลยมาไหม มานะครับตัวที่2มาตัวที่เข้า กล่อง ECM ก็มา แต่ฝั่งนี้ยังไม่มานะครับเพราะว่า เรายังไม่เปิดสวิตช์กุญแจ ทีนี้เราเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บ ฝั่งนี้ มานะครับ เห็นไหม เสียงปั๊มติ๊กก็ทำงาน มาครบ แล้วอีกอย่างหนึ่ง หลายคนก็อาจจะว่ากดสตาร์ทไม่ได้รีเลย์ไหม เราก็จะเช็คให้ดูให้หมดตรงนี้ก่อน นะ อันนี้ ไฟจาก ฟิวส์ไปกล่อง ECM ไปแล้วไปสวิตช์แล้ว นะจาก คันก่อนหน้า เพราะถ้าไม่ไปกล่อง ECM ระบบไฟก็จะไม่เปิด ฉะนั้นก็เพื่อความสบายใจแล้วกัน <laughs> แล้วก็จัดไป เดี๋ยวเสียบรูไหนแล้วรูนี้นะ ปึ๊บแล้วก็ เลื่อนไปที่4 พินนะครับแล้วก็เสียบกับ แบตเตอรี่ เนี่ยเลื่อนไปที่4 พินนะครับแล้วก็กด test
ชูดเนี่ยนะ
แป๊ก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 แบบนี้ใช้ได้ เขาเรียกว่ารีเลย์เปิดระบบนะตัวที่2คือ รีเลย์สตาร์ท5ขา เราเลื่อนมาที่5 pin แล้วก็กด test เหมือนเดิม เห็นไหม
ตั้งในบ้านในบ้านเขาตั้ง ไอ้ ลกมันตรงเนี้ยเราออกลกแล้ว
ใช้ได้ไม่เสียนะครับทีนี้เราก็มาต่อกันที่อะไรใส่กลับเข้าไปก่อนเนาะ
ไอ้เกมมันกันเลยมันตั้ง ตามตรงนะ เกมน้ำเยอะเกมดี เราแต่ได้หรอก ไม่รู้ว่า โอ้ เกมมันตามที่ตรงนะ
เปิดสวิตช์ปั๊มติ๊กทำงานปกตินะครับ ถ้าปั๊มติ๊กไม่ทำงานอ่ะฟิวตัวนี้ก็จะไม่มาเห็นไหมมาเรียบร้อย ทีนี้ผมจะให้สังเกตอีกอย่างหนึ่ง ดูที่สวิตช์สตาร์ทนะครับกำเบรกแล้วเงียบเลย อาจจะเป็นไม่ได้นะครับสวิตช์สตาร์ทไม่ทำงาน แล้วก็2นะครับเราดูเหมือนที่เคยดูอะ เราเสียบด็อกเตอร์แล้วก็ดูวัดรอบอะว่ามันทำงานไหมมันจะเกี่ยวกับชุดมัดชุดฮอเซนเซอร์ไหมแล้วก็ เข้าไปที่ Honda เหมือนเดิมแล้วมาที่ PCX 125เข้าไปเราอย่างแรกเลยนะครับดูความเร็วเครื่องยนต์รอบเครื่องยนต์นะ ถ้าสตาร์ทเท้าแล้ว ตัวนี้ยังเป็นศูนย์ แสดงว่า ตัวเซ็นเซอร์มันไม่อ่าน ก็เรียกอ่านองศาเพลาข้อเหวี่ยง ฉะนั้นมันนับรอบไม่ได้ เราดูข้างต้นก่อนว่าจะรื้ออะไรดีนะครับวิเคราะห์ไปเป็นทีละอย่าง เดี๋ยวลองสตาร์ทเท้านะ สังเกตนะครับนี่กำลังสตาร์ทเท้าแต่มันยังไม่ขยับนะครับเป็นศูนย์เหมือนเดิมเลย เป็นศูนย์นะครับอันนี้ในใจนะครับที่คิดไว้อาจจะเป็นที่ชุด เซ็นเซอร์นะครับที่มัดไฟพวกนี้ แต่เดี๋ยวเราดู สวิตช์สตาร์ทดูก่อนนะ ก็แยกเป็น2ประเด็น หลังจากตรวจเช็คเบื้องต้นแล้ว ที่มีอยู่2อย่างที่คิดไว้นะแต่ผม คิดว่าน่าจะเป็นที่ชุดเซ็นเซอร์ที่มัดไฟมากกว่าเพราะรอบเครื่องยนต์มันไม่ทำงานแต่เราก็ดูอันนี้ก่อนอย่ามองข้ามสวิตช์สตาร์ท ฉะนั้นขอเวลาหรือเช็คแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเจอกันต่อ <laughs> ตกลง หรือหมด <laughs> ก็หรือมาเช็คหมดแต่ละจุดนะครับไหนๆก็เช็คแล้ว ทีนี้เรามาดูแต่ละจุดเลยที่ผมคิดว่าเป็นสวิตช์เดี๋ยวจะเช็คให้ดู หรือว่าเป็นที่มัดไฟ หรือว่าเป็นที่ไอเซนเซอร์ นะเรามาเช็คกันทีละจุดก่อน เราก็ใช้ตัว test lamp นี้ก็ได้นะครับ จิ้มเสียบไปที่ขั้วลบแล้วก็มาจิ้มที่ สวิตช์สตาร์ทมือ ขาเข้าก่อนนะขาเข้าก่อน เปิดสวิตช์ปุ๊บ แล้วก็กำเบรกปุ๊บไฟมานะ กำเบรกไฟมา แล้วอีกฝั่งหนึ่ง ขาออกนะครับขาออก กำเบรกทีนี้เราจะทำยังไง <laughs> กดแบบนี้กำเบรกแล้วก็กดสตาร์ทนะครับกดปุ่มสตาร์ทว่าไฟมาไหม นะแต่ว่าสวิตช์ไม่เสียนะ เห็นไหมสวิตช์สตาร์ทไม่เสีย เสร็จไปหนึ่งอย่างแล้ว เรามาดูกันที่เขาเรียกอะไรนะ ดูชุดมัดไฟชุด หอเซนเซอร์นะเราก็ต้องใช้กับ ล็อกเตอร์ EFI เหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวเราก็ ปิดสวิตช์ก่อนแล้ว ต่อตัวนี้นะ ว่ามันจะรวนมันอะไรไหมเมื่อกี้ เราเสียบล็อกเตอร์แบบนู้นอะวัดรอบมันไม่ขึ้น ก็เหมือนเดิมนะครับมันจะมี3เส้นน้ำมันแดงดำ ที่ชุด เซ็นเซอร์นี้ก็มีน้ำมันเหลือง ดำแดงแล้วก็เขียวน้ำมันเหลืองเราก็เอาสีน้ำมันเสียบเข้าไปเลย แล้วก็แดง ดำเราก็แดงเสียบเข้าไป ส่วนสีดำก็ต่อกับสีเขียว อันนี้เรานับแล้วนะครับ โพมัน5นะครับก็แม่เหล็ก5ก้อน นี่เดี๋ยวผมจะลองหมุนดูว่าวัดรอบขึ้นไหมนะทีนี้ เห็นไหมพอขยับวัดรอบขึ้นนะเห็นไหม ทีนี้ลองสตาร์ทเท้าดู แรงๆไปเลย แรงๆ มันขึ้นนะสตาร์ทเท้าก็โอเค ทีนี้ ถ้าขึ้นแบบนี้ไม่เสียนะครับเซ็นเซอร์3เส้นที่มัดไฟอ่ะ ทีนี้ พอไม่เสียปุ๊บ นะเราเสียบกลับไปก่อน แล้วอาจจะมาตายน้ำตื้นก็ได้ <laughs> นะลองขาตั้งแล้วนะครับเมื่อกี้ นะลองหลายรอบแล้วก็ไม่ติดนะ ยังเงียบเหมือนเดิม ทีนี้อันนี้คือ มันไปสวิตช์ขาตั้งข้างนะครับคู่นี้ แล้วก็ทำการจ้ำเลย จ้ำตรงเลยนะครับแบบนี้ เขาเรียกว่าคล่อมนะครับคล่อมสายนู้นกับสายนี้ ปึ๊บแล้วเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทกันดูนะครับแต่อาจจะสตาร์ทได้ไม่นานเพราะผมถอดหม้อน้ำออกเนาะ หลังจากเช็คทุกจุด สุดท้ายก็มาคร่อมสวิตช์ขาตั้งข้างนะแล้วเปิดสวิตช์ลองสตาร์ทดูว่าติดไม่ติด ล้น3 2 1 <laughs> ติดแล้ว หรือหมดหรือหมด <laughs> นะ โอเคนะเดี๋ยวลองใหม่อีกรอบนึง ติดนะครับ ทีนี้ก็ต้องถามเจ้าของว่าจะให้ต่อตรงหรือ จะเปลี่ยนชุดสวิตช์ตัวนี้นะ แล้ว อันนั้นก็ราคาตามหน้าช็อปกัน แต่ค่าเช็ค หรือเช็คหมดแบบนี้ ก็บอกแล้วว่าสตาร์ทที่300 500นะเพราะว่ามันต้องเสียเวลาเช็คเพราะเขาก็เช็คจากอื่นมาแล้ว ไม่ติด เราก็มารื้อกันต่อ <laughs> โอเค ก็เช็คไปทีละจุดครับก็เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ